ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนยะหริ่งจังหวัดปัตตานีกลายเป็นห้องเรียนธรรมชาติของเด็กๆโรงเรียนสุวรรณไพบูลย์กลุ่มเล็กๆที่ครูสรีฟ้าอุมามองเห็นความสนใจและความตั้งใจที่จะเรียนรู้ระบบนิเวศของผืนป่าที่มีพืชพันธุ์หลากหลายอย่างน้อย 44 ชนิดและเป็นที่อาศัยของนกรวมทั้งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมความรู้ที่ครูสรีฟ้าร่วมสำรวจไปพร้อมกับเด็กๆขยายวงกว้างจากเรื่องป่าชายเลนสู่ชีววิทยาเคมี
รูสารอาหารหรือว่าดูดน้ำก็จะคายออกมาทางตาของมัน
วิถีชีวิตจนถึงการอยู่ร่วมกันอย่างพึ่งพาและก็สันติ
ทางใบด้วย พอดีว่าใบสูง พอได้มาเล่าถึงความสภาพความเป็นอยู่และได้ให้เห็นถึงสภาพสังคมของธรรมชาติกับสังคมมนุษย์ไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยนะคะแล้วก็เด็กๆก็จะได้รู้ซึ้งว่าสังคมมนุษย์กับสังคมธรรมชาติเนี่ยก็ต้องมีความ ผูกพันเกื้อกูลกันแล้วก็มีความสัมพันธ์กันอยู่ นะคะมีความสัมพันธ์กันเราทอดทิ้งกันไปไม่ได้
ป่าชายเลนยะหริ่งคือข้อเท็จจริงที่ครูสรีฟ้าอุมานำไปผสมผสานจินตนาการ
น้ำมันจะมีอยู่สองช่องคือช่องน้ำทะเลมันหนุนขึ้นมาตรงนี้มันก็จะเป็น
ผ่านงานเขียนสารคดีและเรื่องสั้น ชายคลองที่รักในโครงการสืบค้นความดีที่แดนใต้กับสำนักพัฒนาการศึกษาเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกจากต้องการให้ที่นี่เป็นห้องเรียนที่มีธรรมชาติเป็นครูสอนทักษะชีวิตเด็กๆแล้วครูสรีฟะยังหวังว่าจะถ่ายทอดความสมบูรณ์ความงดงามความสงบ
ขึ้นอย่างหนาแน่นเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะขยายข้ามคือ
และการพึ่งพาอาศัยระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติให้ทุกคนได้รับรู้ด้วย
มันต้องปรับตัวเพื่อให้อยู่รอด การเรียนเกี่ยวกับระบบนิเวศเนี่ยเป็นการตอบคำถามแล้วก็เป็นการสนองสาระความรู้ในทางชีววิทยาโดยตรงเลยแล้วก็เวลาที่ต้นไม้หรือว่า สิ่งมีชีวิตคายเอาโซเดียมคลอไรด์ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่เชื่อมโยงกันระหว่างสิ่งมีชีวิตแล้วก็เคมีชีววิทยาแล้วก็เคมีอยู่ด้วยโดยที่แยกกันไม่ได้เลย
เด็กๆตื่นเต้นกับประสบการณ์ใหม่ในเรือคายัก เรียนรู้ที่จะช่วยกันผลักดันเรือให้มุ่งไปข้างหน้า แก้ปัญหาและฝ่าฟันอุปสรรคด้วยการวางแผน ก่อนจะผ่านคลองเล็กๆสู่แม่น้ำกว้าง ต่างจากที่เคยเรียนในห้อง แต่ทุกคนก็รู้ดีว่าความรู้ที่ดีคือการเชื่อมโยงทุกอย่างเพื่อสร้างความรู้ใหม่
เอาเนื้อที่ประมาณแต่ก่อนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะประมาณเท่าใดพอไปแล้ว ได้รู้จริงแล้วก็ได้เห็น ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของสัตว์ในนั้นเป็นยังไง
เพราะฉะนั้น
นักวิทยาศาสตร์ธรรมชาติน้อยๆแห่งโรงเรียนสุวรรณไพบูลย์กลุ่มนี้เริ่มจุดประกายให้ครูสรีฟะมองเห็นแนวทางวางแผนการเรียนการสอนนอกห้องที่เป็นระบบมากขึ้นเพื่อนำไปใช้กับนักเรียนในรุ่นต่อๆไป
ยอดไม้ทุกต้น จะเห็นว่ามีสีอะไรคะ สีเขียว อันนี้แหละ